เป็นจะเป็นอะไรเลย คำว่าพอเพียงอะตีความให้มันถูก กินน้ำขวดหนึ่ง น้ำเหลือ ก็ไม่จำเป็นต้องวางทิ้งใส่กระเป๋าเดินกลับมาเลยนี่คือฉันก็พอเพียงเงินก็มีแต่ฉันไม่ทิ้ง ไปกินข้าวตามร้านใช่ไหมสั่งอาหารที่มันพอเพียง จริงๆไปกินกินข้าวร้านอาหารที่มันเป็นร้านส่วนใหญ่ฉันจะไม่ค่อยเข้านะถ้าเกิดไปไหนมาไหนคนเดียวฉันจะเข้าราดหน้าผัดไทยเย็นตาโฟอะไรเงี้ยจานเดียว หมูสะเต๊ะจานหนึ่งมีเจ็ดหกไม้พอก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งก็อิ่มแป้แล้วอะไรเงี้ยหรือไม่ไปกินก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งแล้วก็กินขนมครกถาดหกเจ็ดฝาขนมถ้วย พอแล้วแค่นั้นพอแล้วถ้าเกิดว่าเข้าไปกินตามร้านเนี่ย เธอลองคิดดูว่าสมมุติว่าเข้าไปกินตามร้านเธอรู้ไหมว่าบางร้านที่ฉันไม่เข้าเลยนะ คือเข้าไปกินเนี่ย เราก็อยากกินจานเล็กใช่ไหม ไม่ไม่ไม่ต้องเยอะกินจานเล็กกินข้าวผัดกินไข่เจียวกินอะไรต่ออะไรที่มันที่เข้าไปอ่ะฉันบอกข้าวผัดกินคนเดียวอ่ะ แล้วก็ไข่เจียวเนื้อปูกินคนเดียวมาเนี่ยจานเนี้ย จานเท่านี้จานเล็กไม่มีไม่มีไม่บอก แล้วก็แล้วก็พอเข้าไปกินเสร็จปุ๊บเนี่ย อ่าอยากกินน้ำแข็งอยากกินน้ำเย็นเอาน้ำแข็งแก้วนึงไม่มีมีใส่ถังมาถังที่ละลายเร็วอ่ะ ถังพลาสติกอ่าถังที่มันละลายเร็วๆอ่ะถังน้ำไอ้น้ำแข็งอ่ะ เอามาแป๊บหนึ่งเนี่ย เอาเอาเอาน้ำแข็งใส่แก้ว ยังกินข้าวไม่หมดเลยน้ำแข็งละลายหมดถังน้ำแข็งยี่สิบห้าสามสิบ น้ำอีกขวดละสิบห้าบาท แล้วเฮ้ย ข้าวผัด ที่มันจานใหญ่มากไม่เป็นไรของกินเหลือเนี่ยเราก็เอากลับบ้านได้แต่มันไม่ค่อยอร่อย แล้วของกินเหลือถ้าเอากลับบ้านแล้วเอามาอุ่นกินบางทีมันมันมีโทษมากกว่ามีประโยชน์ของมันต้องทำสดๆแล้วก็กินเลย อย่างนั้นฉันก็ไม่คิดไม่เข้าเลยนะร้านแบบนั้นนะสมมติจะเข้าไปสั่งปลาตัวนึงอะตายแล้วอยากกิน อยากกินปลาช่อนนึ่งสักตัวนึงอะ บางทีปลาช่อนตัวเดียวมีผักมีแจ่วมีอะไรมา กินไม่หมดแล้วเธอแล้วมันจะเข้าไปกินทิ้งกินขว้างยังไงคำว่าชีวิตทำไม่เป็นอ่ะเหมือนเหมือนมันเหมือนเราอยู่กับอากงมาใช่ป่ะอยู่กับเตี่ยอยู่กับแม่มาอากงเตี่ยแม่เนี่ย แม่ฉันเนี่ยตายายฉันเป็นชาวนาใช่ป่ะล่ะทำนากินอย่างเงี้ย มันข้าวคือของศักดิ์สิทธิ์ ข้าวคือของที่มีค่ากว่าจะหว่านกว่าจะปลูกกว่าจะไถกว่าจะดำกว่าจะเกี่ยวกว่าจะหวดอะไรเงี้ยกว่าจะสีกว่าจะตำมันกว่าจะได้เม็ดข้าวออกมามัน มันผ่านมันผ่านขบวนการ แห่งความรู้สึกทั้งหมดเลยอะ แห่งความรู้สึกแห่งความหวังทั้งหมดเลยอะ หวังว่าฝนฟ้ามันจะมาตามฤดูกาลหว่านไปมันจะต้องแบบงอกเงยทุกเม็ดหว่านไปร้อยเม็ดต้องงอกร้อยเม็ดไม่ใช่หว่านไปร้อยเม็ดขึ้นมาสามสิบเม็ดอีกเจ็ดสิบเม็ดฝ่อมันมันอยู่ที่ความหวังอยู่ที่ดินฟ้าอากาศ กว่าจะไปหว่านเสร็จปุ๊บกว่าจะไปถอนมาเอามาแยกปักดำเป็นช่อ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 ที่เวลาเราขับรถผ่านหรือไปไหนผ่านที่แบบมันเขียวชอุ่มเจริญตาไปหมดนะมันผ่านกระบวนการหมด ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลไหมกว่าจะออกรวงที่เป็นใช้คำว่าทุ่งรวงทองเนี่ยกว่าจะเกี่ยวใช้คนเท่าไหร่ใช้การลงแขกเกี่ยวข้าว เคียวเกี่ยวข้าวมือที่มันเจ็บไปหมดเวลาเกี่ยวข้าว เอามาตากเอามาเอามามัดฟ่อนเอามาหวดเอามาสีเอามาตำ แล้วแล้วกว่าจะได้เป็นอย่างนั้นน่ะ มันเหมือนเราโดนหล่อเลี้ยงมาด้วย คำว่าข้าวเม็ดข้าวอ่ะมันคือของศักดิ์สิทธิ์มันคือแม่โพธิ์ศพ มันคือของที่มีค่ามากๆเวลาไปกินอะไรเหลือๆเราจะมีความรู้สึกว่า ฉันไม่สบายใจกับการกินทิ้งกินขว้างกินข้าวเหลืออย่างเงี้ย ไม่สบายใจอ่ะแล้วฉันจะแบบว่าติดมากลับบ้านเลยว่ากินข้าวเหลือ ที่เวลาจะกินข้าวผัดฉันจะไปกินข้าวผัดที่จานหนึ่งมันกินคนเดียวได้อ่ะ ไม่ใช่กินข้าวผัดจานใหญ่หรือว่าเวลาไปกินข้าวก็สั่งถ้วยเดียว ถ้วยหนึ่ง บางทีเนี่ยก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่ใช่ไหมเอาเอาสั่งข้าวถ้วยหนึ่งแต่มึงตักมาให้กูครึ่งถ้วยพอนะ ครึ่งถ้วยพอแล้วก็ คิดตังเต็มไปเลยไม่มีปัญหาแต่ว่าไม่อยากทิ้ง แล้วถ้าเกิดเป็นข้าวเหลือนะฉันจะเอากลับบ้านใครอยากมองอะไรก็เรื่องของเขา ฉันว่าฉันเอาของดีเข้าบ้านข้าวที่เหลือคือเป็นของมหามงคลเอากลับบ้าน ฉันเอากลับบ้าน ใครจะมองยังไงก็ช่างมันก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่กินทิ้งกินขว้างมันก็ส่งผลให้เราเจริญรุ่งเรืองมาถึงทุกวันเนี่ย ไม่กินทิ้งกินขว้างมาตลอดชีวิต ถ้าใครกินข้าวกับฉันใครอยู่ใกล้ฉันตั้งแต่เด็กยันโตจะรู้ว่าฉันเป็นคนที่เวลากินข้าวเนี่ยจะตักน้อย แล้วก็ ถ้ากะว่ากินไม่หมดจะไม่ตักเยอะ อิ่มขนาดไหนหรือว่าอะไรที่มันไม่พอดีเนี่ย ข้าวเนี่ยฉันต้องกินให้หมดทุกเม็ด ใครที่กดติดตามฉันทำกับข้าวมาสิบปีเนี่ยกินข้าวให้ดูมาสิบปีเนี่ยฉันไม่เคยกินข้าวเหลือน้อยมากกับข้าวและข้าวเนี่ย ฉันจะทำอย่างหนึ่งทำพอดีพอดีกินข้าวพออิ่ม พอดีพอดีไม่ต้องเหลือไม่ต้องทิ้งอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมล่ะมันมีความสุข มันมีความสุขดี ลองทำดูนะอะไรที่มันเหลือไปมากไปทิ้งขว้างเยอะแยะมากเกินไปสุรุ่ยสุร่ายมากเกินไปในชีวิตอะลองตัดแล้วลองปรับตัวเองดู แล้วเราจะรู้เลยว่าเราทำระยะยาวเนี่ยเธอรู้ไหมมันดีจริงๆเธอ ระยะระยะยาวดีมากนะเธอ การประหยัดการเก็บหอมรอมริบเนี่ยแล้วก็ใช้จ่ายที่สิ่งที่จำเป็นถ้าไม่จำเป็นอย่าไปใช้ ถ้าไม่จำเป็นอย่าไปใช้ ใช่ไหมล่ะ เสื้อผ้ามีความจำเป็นแค่นี้ก็ใช้แค่นี้ไม่ต้องไปดูใครเธอ ไม่ต้องไปดูครูสอนแต่งตัว ไม่ต้องไปดูกูรูเรื่องเครื่องประดับเรื่องแบรนด์เนมไม่ต้องไปดู กูรูต่างๆนะบางทีไม่มีเงินหรอกเธอ ความมีความรู้มีรสนิยมแต่ไม่มีเงินกูก็ไม่เอานะ ใครว่าฉันรสนิยมต่ำก็ช่าง เงินในบัญชีกูกูมีแล้วก็ไม่เดือดร้อนเวลาเกิดวิกฤตอะไรขึ้นมาไม่เดือดร้อน ก็ไอความที่มึงว่ากูรสนิยมต่ำเนี่ยแหละไม่ใส่เสื้อไม่ทำนู่นทำนี่ ไม่ทำอะไรต่ออะไรที่มันเปลืองตังค์อ่ะคนว่าฉันรสนิยมต่ำเนี่ยถึงเวลาเดือดร้อนมายุคโควิดยุคนี้ ซึ่งมันแย่มากฉันไม่เคยแย่ ไอ้ก็พอรสนิยมต่ำแต่กูเก็บเงิน รสนิยมสูงสูงอ่ะมันไม่มันไม่ได้เก็บเงิน ยิ่งสูงก็ยิ่งยิ่งสูงยิ่งสังคมสูงสังคมที่มีรสนิยมเธอลองนึกดูสิว่า สังคมแบบนั้นน่ะ ใครเคยเจอมั่งถ้าใครเคยเจอกดแชร์ นั่งกินข้าวนั่งไฮโซนั่งอ้ายกันอยู่เนี่ยมึงเดินเข้าส้วมมึงโดนนินทาเลย สังคมบ้านนอกมันไม่มีสังคมดีๆมันไม่มีแบบนั้นเข้าใจปะ มีไหม โดนเดินนั่งนั่งกันอยู่เนี่ยคุยกันอยู่ดีๆมึงเดินมึงเข้าส้วมดีมึงโดนนินทาเลย ใครเคยเจอใครเคยเจอกดแชร์ มันเจอจริงๆเธอ คนมันเจอแบบนั้นจริงๆเธอ จริงๆสังคมเนี่ย มันมีทั้งสังคมดีและสังคมไม่ดีสังคมพวกคนรวยเนี่ย ที่ดีๆนิสัยดีๆเยอะแยะมากมาย จริงๆเยอะสังคมดีๆก็เยอะสังคมไฮโซที่เป็นคนดีเนี่ยเยอะแยะมากมาย แต่บางสังคมอ่ะที่มันไม่ใช่เป็นสังคมดีอ่ะฉันก็ไม่ไปนะ เพราะเวลาไม่มีกินขึ้นมาตอกย้ำตลอดว่า สังคมไม่ได้ให้เรากิน มึงจะไปแต่งตัวตามใจสังคมได้ไง ไปซื้อแบรนด์เนมใส่เพื่อจะให้เข้ากับเขาอย่างเงี้ยหรอ แล้วเราต้องไปเสียเงินเพื่อจะต้องไปเข้ากับเขาในสิ่งที่มันไร้สาระมันไม่ได้ทำให้อิ่มท้องมากขึ้น ฉันก็ไม่เอานะสังคมแบบนั้นนะฉันเอาสังคมที่อยู่กันพูดคุยสนุกสนานจรรโลงใจ อยู่ใกล้แล้วหัวใจมีความสุข ไม่ใช่นั่งนั่งอยู่เดินเข้าห้องน้ำแล้วระแวง มันมีแบบนี้นะเธอ มันมีมันมีในสังคมที่เราได้ยินมานะนั่งกันอยู่เยอะๆเนี่ย แล้วก็ เขาเดินเข้าห้องน้ำ แต่เขาอัดเสียงไว้เอาโทรศัพท์อัดเสียงวางไว้บนโต๊ะแล้วเดินเข้าห้องน้ำ แล้วกลับมาฟัง เขาเละไปหมดตอนที่เขาเดินเข้าห้องน้ำอะ มีแม้กระทั่งแบบเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วหยุดพูดเปลี่ยนพูดเรื่องอื่น นินทาอยู่อะ แล้วเขาได้ยินหมดเลยอะ แล้วเราก็แบบ แล้วจะไปทำไมอย่างนั้นน่ะไม่เข้าใจอ่ะ จะถามว่าจะไปทำไมอย่างนั้นสังคมแบบนั้นจะไปทำไม จริงๆเธอมันมีจริงๆมันมีแบบอย่างเงี้ยเดินเข้าห้องน้ำปุ๊บนินทาเลยอ่ะจะไปทำไมสังคมแบบนั้นวะ และอีคนเนี้ยที่มันเจอเนี่ย มันก็มาเล่าเรื่องราว ว่าที่อวยกันแบบนี้ที่สังคมแบบเนี้ยพอมันเดินเข้าห้องน้ำนี่เมาเลย มันอัดเสียงไว้มันได้ยินหมด เราก็เรา มันมันมันมีจริงสิเธอ เธอจำไว้เลยนะสังคมเนี่ย ฉันกลัวมากปากหวานก้นเปรี้ยวกลัวมาก จริงๆกลัว ฉันไม่ได้กลัวคนพูด มีอะไรตรงๆตักเตือนพูดคุยกันตรงๆฉันไม่กลัวนะ แต่ฉันกลัวอะไรรู้ป่ะกลัวปากหวาน กลัวปากหวาน แล้วก็จิตใจไม่ดี กลัวมาก พูดเกินเลยบางคนเนี่ย บางคนเนี่ยสร้างสตอรี่เรื่องราวให้ตัวเองอ่ะเป็นคนที่เป็นคนดีพูดจาไพเราะน่าเชื่อถือ แต่จริงๆแล้วยุให้คนทะเลาะกันเยอะแยะมากมาย พูดเหมือนตัวเองเป็นคนดีอย่างเงี้ย จริงๆฉันคนแบบนี้ฉันกลัวมากเธอถอยห่าง จริงๆอย่าไปอยู่ใกล้คนพวกนี้เธอ ไปอยู่ใกล้คนที่ มีทัศนคติ คือรู้ไหมคนพวกเนี้ยปากหวานแต่เป็นคนใจร้ายมากนะ ใจร้าย พูดจาเสี้ยมให้คนทะเลาะกันนี่ใจร้ายมาก จริง เคยเจอเหมือนกันเออเราเราเจอก็ ผ่านมาบางทีเราเจอแหละแล้วก็ถ้าถ้าเจอแบบนี้แล้วเราไม่ชอบเราก็ต้องทบทวนตัวเองว่า เราทับเป็นคนแบบนี้หรือเปล่าถ้าไม่เป็นคนแบบนี้ถอยห่างเถอะเธอ บางครั้งนะการมีเพื่อนน้อยการอยู่คนเดียวการมีเพื่อนที่ไม่ต้องร่ำรวยอะไรมากมายแต่ว่าเป็นเพื่อนที่อยู่ใกล้แล้วอะ ไม่ต้องทำอะไรอ่ะ จับมือกันแล้วก็รู้เลยเออ อยู่ใกล้คนนี้แล้วเรามีความสุข พอแล้ว มึงจะมึงจะมึงจะเป็นอะไรก็เรื่องของมึงมึงจะมึงจะลักษณะทางกายภาพเป็นยังไง หรือว่าอาฐานะทางการเงินมึงเป็นยังไงช่างมันขอให้มันจิตใจดีพอ มนุษย์สร้างเพื่อนสร้างมิตรภาพที่ดีไว้ ตอนมีเงินเพื่อนเยอะตอนนี้หายหมด ก็เป็นเรื่องธรรมดาหนู เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ เป็นเป็นเรื่องธรรมดาเลยค่ะมีเงินมีเงินก็มีเพื่อนค่ะไม่มีเงินก็หายหมดค่ะ เป็นเรื่องปกติธรรมดาเราก็เป็นถ้าเรามีตังค์แล้วคนจะมาจ้องยืมตังค์เราเงี้ยบางทีเราก็ไม่ไหว ถูกไหม อยู่ใกล้หนูแล้วมีความสุขไหมใครวะเนี่ย โอ๊ยเล็กกิรติโอ้มีความสุขสิใกล้แม่เล็กแล้วก็ เมาสนุกสนาน เมาเรื่องของเราสองคน ใช่ไหม แล้วก็เมาเรื่องของเราสองคน อยู่กับเล็กกีรติเมื่อคืนก็อยู่ด้วยกันยันตีสอง เห็นหน้าแบบเห็นหน้าเป็นหมาหง่อยแล้วตีหนึ่งจะตีหนึ่งจะกลับดีกว่าเล็กไปฉันรู้ว่าเหนื่อยเมื่อวานไป ตะเวนกันหกที่ ไปไปตรวจเลือดกันมาไปทำเล็บ ไปกินอาหาร ไปนวด ไปกินซี่โครงย่าง ไปเดินสีลมเมื่อคืนเมื่อคืนไปเดินสีลมยี่สิบยี่สิบปีไปเดินเมื่อคืนเนี่ยตกใจมันเปลี่ยนไปเยอะ เดี๋ยวดูไม่แน่นะเราจะไปไอ้นี่กันอีกนะมันก็แยมเข้ามาเลย จันทบุรีเดี๋ยวดูก่อน อยากไปกินซีอยากไปกินข้าวแกงจันทบุรี เธอรู้ไหมข้าวแกงที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยคือข้าวแกงจันทบุรีเดินเข้าไปไหนเนี่ยเข้าไปกินได้เลย ถ้าเกิดเป็นข้าวแกงจันทบุรีมันจะเผ็ดร้อนแล้วก็มีเอกลักษณ์ อร่อยหมดทุกอย่าง แต่ถ้าเป็นข้าวแกงเพชรบุรีจะมีหวานเขาจะเขาจะกินอาหารหวานเพชรบุรี ออกหวาน ถ้าจันทบุรีเนี่ยจะกลมกล่อมถ้าเป็นอีสานก็จะจะเค็ม ถ้าเป็นเหนือก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะ หอมหอมเออแต่ถ้าเป็นอีสานก็จะเค็มเค็มใต้ก็จะเค็มเค็มเปรี้ยว แต่จันทบุรีเนี่ยโอ้ พริกแกงจังหวัดตราดเมื่อเมื่อก่อนพริกแกงเขียวแสนตุ้งเนี่ยทำบ่อยนะกินบ่อยนะกับข้าวอ่ะ แกงแสนตุ้งอ่ะไม่ใช่แกงเขียวหวานพริกแกงเขียวก็เอาเอาพริกเขียวมาทำพริกแกงแล้วก็ใส่ ใส่กระวานใส่อะไรต่ออะไรเข้าไปอ่ะ อร่อย จันทบุรีอ่ะ มันเป็นมันเป็นที่ที่ เมื่อก่อนฉันมีที่แปลงหนึ่งนะที่ ฉันมีที่แปลงหนึ่งอยู่ที่ อำเภอพลิ้วนะ ข้าวแกงอร่อยทุกที่สำหรับผม ส่วนใหญ่ก็จะอร่อยแต่ว่ามันมีเอกลักษณ์ของจังหวัดอย่างจังหวัดเพชรบุรีเขาจะหวาน ฉันไปอาหารเพชรบุรีเขาจะหวานเธอ บางบางทีเนี่ย บางบางแกงบางอย่างฉันยังบอกเขาเลยนะว่าบอกเอ้ยเธอลดหวานหน่อยสิเขาบอกคนเพชรบุรีกินหวานฉันบอกบางทีคนที่ผ่านมาไม่ใช่คนเพชรบุรี อย่างฉันเนี่ยคือกรุงเทพ ไปก็อยากกินอาหารที่หวานนิดนึงไม่ต้องหวานมากอะไรเงี้ย จริงๆบางทีเราก็บอกเขาว่าหวานเกินเขาบอกคนเพชรบุรีกินแบบนี้พอเขาทำไม่ใช่รสหวานเขาไม่มีความหวานออกมา เขาก็เขาก็ขายไม่ได้เขาบอกอ่ะมันก็ต้องเป็นไปอย่างนั้นจริง พริกแกงจันทบุรีโอ้โห ระยองก็หวานระยองก็ใช่ชลบุรีระยองนี่จะหวานหวานเพชรบุรีเนี่ยจะมีความหวานหวานหน่อยๆ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเธอรู้ไหมซีฟู้ดที่ฉันกินมานะ น้ำจิ้มซีฟู้ดที่อร่อยในพระสุธานะ ตราด จังหวัดตราด โอ้ยฉัน เออ จังหวัดตราดเธออร่อยอร่อยจังหวัดตราดอะ ซีฟู้ดอะไรฉันไปเที่ยวไอ้นี่ใช่ไหมชินนามอน เกาะหมากชินนามอนรีสอร์ทคือที่ใครยังไม่เคยดูเกาะหมากชินนามอนรีสอร์ทนะเธอเข้าไปดูนะแล้วเธอจะรู้เลยแบบเฮ้ยที่นี่มันสวยมากอะ ขึ้นเรือไปเกาะหมากชินนามอนรีสอร์ทแล้วตอนนี้เขาเขามีไอ้นี่ด้วยนะฉันไปอ่ะ อ่าเขาจะมีพาพาเรานั่งเรือ พาเราขี่เรือนั่งเรือแล้วก็ไปเที่ยวเกาะกวางเกาะกระดานเกาะกระดาษหรือเกาะกระดานเกาะกระดาษสิ ที่หาดทรายขาวมากอะแล้วขึ้นไปบนเกาะเนี่ยกวางเต็มเกาะเลยโธ น้องกวาง เต็มเกาะไปหมดแล้วก็เอ๊ะมันมาจากไหนเขาบอกว่า จริงเขาเอากวางมาเลี้ยงตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆอะสองตัว สองสามตัวอะไรเงี้ย แล้วมันขยายพันธุ์ แล้วแล้วมันกลายเป็น มันกลายเป็น มันกลายเป็นแหล่งมหัศจรรย์นะเธอ กวางอยู่บนเกาะเต็มไปหมดเลยแล้วเราก็นั่งรถไอ้นี่ไง รถรถรถไถนาแต๊กๆอ่ะ บนบนเกาะอ่ะเขาก็แต่ต้องไปเกาะหมากชินนามอนรีสอร์ทก่อนนะ เกาะหมากชินนามอนรีสอร์ท อ่า แล้วก็ แล้วเธอรู้ไหมว่า เกาะหมากชินนามอนรีสอร์ทอ่ะเธอกินส้มตำอีสานสั่งส้มตำอีสานกับหมูทอดข้าวเหนียวนะ เธอจะได้กินเหมือนอีสานลึกๆอ่ะ ปลาร้าเป็นตัวเป็นตอนเผ็ดโจะอ้ายอร่อยมาก อยากกิน เกาะหมากชินนามอนรีสอร์ท จริงๆพอเธอพอฉันไปเที่ยวเกาะหมากชินนามอนรีสอร์ท แล้วเธอรู้ไหมว่าฉันฉันมากินขากลับฉันมากินซีฟู้ด ที่จังหวัดตราด โอ้โหน้ำจิ้มจังหวัดตราดอร่อยมากเธอ ไม่กระด้างไม่เปรี้ยวเกินไม่เค็มเกินมันนัวมันละมุนลิ้นมันเผ็ดมันพอดีพอดีกินเผ็ดแบบกินเข้าไปมันหอมเคี้ยวไม่หยุด น้ำปลามันหอมมากเหงื่อเม็ดเล็กๆผุดมาที่ปลายจมูกแล้วก็มุมปากในความเผ็ด ในความหยุดไม่ได้ ของจังหวัดตราด แล้วเธอไปเธอไปพักนะบนเกาะหมากชินนามอนรีสอร์ทแล้วเธอจะรู้เลยแบบ เฮ้ยตื่นเช้ามาเฮ้ย มันคืออะไรเนี่ย จริงๆแล้วก็มีสะพานยื่นไปแบบว่าเขาเรียกว่าตกหมึกกันนะ มีความสุขมากอยากไปอีกจังเลยอะเธอ ฉันไปนะเธอรู้ไหมฉันไปเจอดาราชื่อดังคนหนึ่งไปกับสาวๆบนเกาะหมากชินนามอนรีสอร์ท แต่ขอพูดถึงไม่ได้นะเขาขอร้องฉันมาว่าแม่ขอ ไม่พูดถึง คือเขาหนีไปอยู่แบบไปอยู่แบบมีความสุขกันอยู่อะ แล้วเราก็ไปเที่ยวเจอพอดีแล้วเขาก็กลัวแม่ อ่านข่าวแม่อย่านะหนูขอแม่ แม่รู้คนเดียวเลยนะแม่ เราก็เออเออไม่พูดแล้วก็เป็นความลับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เลยเนี่ย จริงๆอยากรู้ไหม <laughs> ยังไม่มีใครรู้นะว่าเขาเป็นแฟนกันนะ อยากรู้ไหม อยากรู้จะใบ้ <laughs> เออถ้าอยากรู้จะใบ้ เดี๋ยวไปเกาะหมาก เกาะหมากชินนามอนรีสอร์ทชินนามอนที่แปลว่าอะไรนะอบเชยเหรอเครื่องเทศหรืออะไรนะชินนามอน ใส่ใจค่ะแม่เห็นไหม มึงนี่ยุ่งจริงๆนะ <laughs> อยากรู้ว่าใครเนี่ยมนุษย์เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเธออยากรู้ว่าใคร ไม่ <coughs> ถ้าคือถ้าอยากไปเที่ยวนะเกาะหมากชินนามอนรีสอร์ทนะเราต้องติดต่อเพราะว่ามันต้องมีมันต้องจอดรถไว้แล้วเขาจะเอาเรือมารับ โอ้ยฉันก็นั่งเรือใช่ไหมโอ้ยนั่งเรือไอเนี่ยเรือไอ นั่งเรือที่มันเป็น เรือสปีดโบ๊ทถ้าไปหลายคนเขาจะเอาเรือไม้มารับ โอ้ยโธ่แล้วก็ไปแอบดูเหยี่ยวเหยี่ยวที่นกเหยี่ยวอ่ะ เหยี่ยวที่เขาป๊อด เหยี่ยวอ่ะลังเหยี่ยวแอบดู แอบดูความแบบ เชิดของอีอีเหยี่ยวพันเนี้ยเหยี่ยวแดง มันเยอะ ถ้าไปก็ไปแอบดู ดูซิว่าทำไมมึงเชิดขนาดนี้อีเหยี่ยว นั่งยืนสง่าผ่าเผยเชิด แล้วเวลาเรามองมันก็จะมองแล้วมันก็จะ แล้วเราพอส่งเสียงเสร็จปุ๊บมันไม่ได้หันมาเลยนะ มันไม่ <coughs> มันไม่ใช่หันมาอย่างนี้นะมันจะสง่ามันจะแบบ เรียกอะไรฉันหรอ ฉันไม่สนเธอหรอก อย่างนี้จริงๆเธอแล้วแล้วพอเราไปอยู่ตรงนั้นจินตนาการมันมาอย่างนี้แล้วมันนั่งหัวเราะนกมีความสุขมาก จริงๆ น้ำจิ้มซีฟู้ดเอ่อ ป้าเป็นคนตราดรับรองว่าจริงๆโธโอ้โห จริงๆอร่อยจริงๆโธโคตรน้ำจิ้มซีฟู้ดจังหวัดตราดเนี่ย <coughs> คุณสวยกว่าผู้หญิงบางคนอ๋อดิฉันเป็นผู้หญิงค่ะ จริงๆจังหวัดตราดเนี่ยโอ้โหทำน้ำจิ้มอะไรก็ไม่รู้อร่อยอร่อยโธสดสด แล้วแล้วเวลาเขาเอาปูเอากุ้งขึ้นมาจากแบบหมึกขึ้นมานะ มันสดสดเลยอะแล้วราดน้ำจิ้มเข้าไปนะเธอกินหมึกกินกินหมึกสดสดกินปลาสดสดไม่ต้องกินข้าว อร่อยจริงๆจังหวัดตราดเนี่ย ไปกันนะคะแนะนำให้ไปเกาะหมากชินนามอนรีสอร์ทชินนามอนที่แปลว่าอบเชยหรือเครื่องเทศอะไรเนี่ย จริงๆพอเธอไปเธอจะได้รู้เลยว่า คำว่า สวรรค์ไม่ไกลเกินเอื้อมมันเป็นยังไง ฉันไปฉันไปนอนนอนนอนที่เนี่ยไปนอนแล้วก็ ฉันไปนอนแล้วก็ มันเป็นมันเป็นแบบบ้านไม้ๆหน่อยๆ บ้านไม้ๆอ่ะ แล้วแล้วมันก็ ตื่นเช้ามาแล้วก็เรามันมันก็มีมีสระน้ำด้วยนะ เล่นน้ำในสระกันแล้วก็แบบ วักน้ำใส่กันตามภาษาสาวสาว แอล จี วักไอ้วักน้ำใส่กันอย่างนี้ <laughs> วักน้ำใส่กัน ตามภาษาแบบว่า สาวน้อยช่างมโนไอ้วิกน้ำใส่กันอย่างเงี้ยเล่น <laughs> โคตรมีความสุขเลย ประเทศไทยเราก็มีสวรรค์นะเกาะหมากชินนามอนรีสอร์ทไปได้ แต่ถ้าเกิดเธออยากนอนบนสวรรค์นะ อยากนอนในห้องสวยๆสง่างาม แล้วก็เป็นเป็นห้องที่มีตำนานฉันแนะนำให้เธอไปดุสิตธานี มันจริงๆมันคือห้องนอนที่แบบ เฮ้ยเราทำงานมาเหนื่อยเราแบบอยากไปนอนขี้เกียจ ดุสิตธานีใช่ไหมไปนอนแบบที่นอนฝรั่งฝรั่งขี้เกียจสีขาวๆใช่ไหมนอนแล้วมันก็ คุดคู้อยู่ในแบบห้องที่ลืมตามาก็เห็นสวนเพราะลืมตามาก็แบบเอ้ยม่านสวยจังเลยอย่างเงี้ยไม่ต้องทำอะไรเลยมือเอามือกดปุ่มอย่างเดียวอันนี้เป็นม่านอันนี้เป็นประตูอันนี้เป็นม่านทึบอันนี้เป็นปรับอุณหภูมิอันนี้เป็นปรับไฟอันนี้เป็นอ่างอาบน้ำอันนี้เป็นปีโอ้ยมีความสุขมากดุสิตธานี เหมือนนอนอยู่บนดาวดึงส์อ่ะ อยากไปดูกวางเธอเธอไปเกาะหมากชินนามอนรีสอร์ทก่อน แล้วเธอก็ให้เกาะหมากนั่นนะเขาเอาเรือพาไป ทะเลเป็นสีขาวเธอรู้ไหมแล้วแล้วคนยังไม่ลุกด้วยนะคนยังไม่ลุกล้ำเข้าไปเยอะ มันเหมือนแบบหาดเป็นสีขาวอะแล้วฉันจำได้เลยนะ ฉันจำได้ ความแก่นแก้วแสนสนของฉันใช่ปะฉันก็มันมีต้นมันมีต้นต้นต้นมะพร้าวอยู่ต้นหนึ่ง มันมีต้นมะพร้าวอยู่ต้นหนึ่ง ที่มันแบบว่า <coughs> ที่มันแบบเอียงแล้วก็ยื่นเข้าไปทะเลแล้วก็ชูช่อเอียงไปอย่างเงี้ย แล้วก็ชูช่อขึ้นน่ะ แล้วตรงนั้นถ่ายรูปสวยสวยเธอปีนป่ายดุดสาวน้อยแรกแย้ม ดุดแบบว่ากระดูกแข็งแรงอ่ะไม่ใช่กระดูกพูนขาวออสแอด <laughs> แล้วก็มีความสุขมากที่นั่นน่ะ แล้วน้องกวางนะมือทำเขาทำท่าชงนด้วยนะเธอเวลาผ่านไปเอ๊ะ มองอย่างเงี้ยแล้วกวางมันตาสวย น้องกวางอ่ะ โอ้ยแต่จริงๆใครไปเลยนะไปแล้วจะรู้เลยว่ามันมันมันคือความสุขจริงๆแล้วก็ ห้องพักรีสอร์ทรีสอร์ทอะไรของเขามันก็สวยมากๆเลยเธอมันมัน มันเหมือนกับแบบว่า ชีวิตมนุษย์เราเนี่ยมันเจอมันเจอตึกเจอปูนเจอแบบมลพิษเจอ อ่ามลพิษทางความรู้สึกมลพิษทางสายตาเธอรู้ไหมมลพิษทางความรู้สึกสายตาหายอากาศต่างๆแล้วก็การสัมผัสมลพิษเนี่ยมันยุ่งวุ่นวายไปหมดเลยนะในชีวิตเราเนี่ยพอไปเกาะหมากชินนามอนเราจะรู้เลยว่าการนอนอยู่ในบ้านไม้ ที่มันสะอาดหลังคาสวย แล้วก็มีต้นไม้สวยๆที่แบบว่าพอ พอตื่นเช้ามาน่ะ เพื่อนเพื่อนที่เราได้พบคนแรกคือดอกไม้อะ ดอกไม้แล้วก็สายลมอะ มันคือเพื่อนคนแรกของวันนั้นอะตื่นเช้ามาเอ้ยตายแล้ว ทำไม เพื่อนฉันสวยจังเลยทำไมเธอสีเหลืองทำไมเธอมีห้ากลีบ ทำไมแบบว่า สายลมทะเลที่มันพัดผ่าน กลิ่นหอมของพวกเธอเนี่ยมันจะลุงใจฉันจังเลยอะไรเงี้ยแล้วก็กินกาแฟแก้วหนึ่งแล้วก็นั่งพร่ำเพ้อจินตนาการมีความสุขไปตามตามภาษาคนหาความสุขได้ด้วยตัวเอง โดยวิธีง่ายๆ แบบไม่ซับซ้อนแล้วก็เรายอมรับซึ่ง ซึ่งความสุขนั้น จริงๆเธอเธอเธอไปเถอะแล้วเธอจะรู้เลยว่าการใช้ชีวิตอยู่กับดอกไม้อยู่กับสายลมแล้วกลางคืนเนี่ยมันเป็นเวลาของดาวเราจะเห็นดาวแบบเอ้ยเต็มฟ้าไปหมดเลย ที่นั่น ถ้าเกิดว่าเวลา เราเวลาเราเราเวลาเดือนมืดๆเนี่ยเราเห็นดาวแบบเต็มฟ้า กับเสียงคลื่นที่มันกระทบ หาดทราย แล้วสัญญากับหาดทรายว่า เราจะเป็นคนรักเราจะเป็นเพื่อนรักกันตลอดไป ฉันได้ยินคำพูดนี้มาจากเสียงคลื่น ที่เขากระทบหาดทรายว่าอย่าโกรธอย่าละเราจงรักกันนะอยู่ด้วยกันไปตลอด เธอรู้ไหมว่าจริงๆมันมีความสุขจริงๆเธอแล้วแล้วเวลาของดาวที่มันมัน มันฉายแสงแวว